ที่วัดพระแก้วยานนาวาบ้านม่วงน้อยนะครับ เป็นเจ้าภาพนะครับ เป็นเจ้าภาพสถานที่นะครับ ครับตอนนี้ก็ท่านนายกพร้อมคณะบริหารนะครับก็ มาถึงสถานที่เรียบร้อยนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญท่านนายกนะครับเอานั่งครับประจำที่ที่ทาง คณะ จัดทำโครงการได้ จัดเตรียมไว้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านรองนะครับขอเรียนเชิญท่านรองขอนั่งตามครับผม ครับผม ครับในมื้อนี้นะครับท่านกำนันนะครับกำนันตำบลตะกุดของเฮานะครับเพิ่นติดภารกิจนะครับติดภารกิจทางอำเภอเพิ่นก็ประสานมาแล้วว่าเพิ่นบ่ได้เข้าร่วมโครงการนะครับ ฉะนั้นนะครับผมก็แจ้งกำหนดการต่างๆนะครับ อันดับแรกนะครับอันดับแรกเมื่อพิธีพร้อมแล้วนะครับเมื่อพิธีพร้อมแล้วก็จะขอเรียนเชิญนะครับท่าน ผู้ใหญ่ประสิทธิ์สุขเสริมของเฮานะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพนะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของสถานที่นะครับจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชานะครับ ครับหลังจากจุดเทียนธูปแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเทศมนตรีสะขุดของเฮานะครับนายวินัยพงษ์ปุรินทร์ของเฮานะครับ เรียนเชิญท่าน เปิดกรวยนะครับเปิดกรวย ดอกไม้นะครับถวายเป็นสักการะนะครับเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ และหลังจากนั้นก็จะให้ผู้นำทางศาสนานะครับ อาราธนาศีลนะครับทาง คณะสงฆ์ก็จะให้ศีลนะครับแล้วก็ประธานในพิธีทาง ศาสนาก็อาราธนาพระปริตนะครับ จะเตรียมไว้เหรออาจารย์ ผู้นำทางศาสนาจะเตรียมไว้ยังพอในทายกจะเตรียมไว้ไป
บ่
จะเตรียมไว้เด้อครับจะเตรียมไว้เพราะว่าทำความเข้าใจกันเนาะครับผม
เตรียมไว้แล้ว เตรียมไว้แล้ว มาแล้วมาแล้ว
พญาทายกเขาก็มาถึงแล้วนะครับผม ครับผมจะ ลำเลียงขั้นตอนนะครับลำเลียงขั้นตอนให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการนะครับให้แขกผู้มีเกียรตินะครับให้ท่าน ประธานในพิธีนะครับ ฝ่ายฆราวาสนะครับก็คือท่าน
นายก
นายวินัยพงษ์สุรินทร์นะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสะขุดของเฮานะครับ ได้รับทราบนะครับผมครับหลังจากผู้เข้าร่วมโครงการพร้อมณมณฑลพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์สุขเสริมนะครับ
ธูปบ่ต้องจุดจุดแต่เทียน นี่เด้อยู่หน้าพระประธานนี่เด้
ท่านผู้ใหญ่เจ้าของพื้นที่นั่งครับนั่งเลยครับ
เนี่ยโตหมู่เนี่ยจุดธูปโตหมู่แต่ว่าเทียนใหญ่จุดพุ่น
เข้าจุด เทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะครับที่โต๊ะหมู่บูชานะครับ
ฮะ ธูปอยู่พุ่น
หลังจากนั้นก็จะเรียนเชิญท่านประธานท่านในพิธีนะครับท่านนายกเทศมนตรีนะครับ เปิดกรวยดอกไม้นะครับ แพร่ทองนะครับถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ